ผมเชื่อได้ว่ากว่าพวกเราจะเรียนรู้งานในที่เนี้ยอย่างต่ำอย่างน้อยมันก็ต้องเป็นปีอัพเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องเก่งในงานที่เราทำถามอะไรต้องตอบได้อับดุลเอ้ยถามอะไรตอบได้ตอบได้ผู้หญิงรู้จัก ผู้ชายรู้จัก ต้องตอบได้ อยู่ในรายการผลิตนี่ถามตั้งแต่หัวลายท้ายลายต้องตอบได้ แต่เอาต้องเอาหน้างานของตัวเองก่อนต้องตอบให้ได้ เป็น เอช อาร์ ก็ต้องตอบงานเกี่ยวกับงาน เอช อาร์ ได้เป็น จัดซื้อก็ต้องตอบงานจัดซื้อให้ได้ ซัพพลายเออร์มีกี่เจ้าเจ้าไหนดีที่สุดก็ตอบให้ได้ เข้าใจไหมครับถามอะไรต้องตอบได้ต้องเรียนรู้งานของตัวเองให้เก่งให้ชำนาญ